สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับ มากับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมื้อนี้
หกหก
ต้มยำหมูเด้งแซ่บๆครับผมมื้อนี้แล้วก็มีตำบักหุ่งครับเมนูหลักขาดบ่ได้แล้วก็มีหอมเนาะแล้วก็บักแข้งบักเขือคือเก่าพี่น้อง แล้วก็ปลาแห้งครับผมปลาแห้งแซ่บๆน้ำกันครับ มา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 พี่น้องมาก่อนกินก็เอาจักหน่อยครับผมเอาจักหน่อยเพราะกินข้าวแซ่บอืมอืมอืมโอ้ย
อ่ะ
อืม
ชิมต้ม
ก่อนอื่นพี่น้องต้องกินอาหารหลักก่อนเด้พี่น้องนะเนี่ยปลาแห้งคุยกับตำฮุงแซ่บ
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
ๆเอ้าทำไมไม่มีใครกินส้มตำด้วยเลยเนี่ย
กินแล้วสองสองช้อนแล้ว
เนาะ เป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยอร่อยดีบ้านบ้านเหมือนหน้าเลยอะ
อืมหมูเด้งคุณป่าพี่น้อง คุณป่ากับเขาวสู้กินมือต้มยำหมูเด้ง
ป้าคิดว่าปอนอ่ะไม่ชอบกินหมูเด้งเหมือนไอ้บีบีมันไม่กินนะ
อืม
กินอยู่ถ้ามันไม่เปรี้ยว บางร้านมันเปรี้ยว
ถ้ามันดีถ้ามันดีนะ
อืม
นี่ว่าก็เอาไอ้นั้นผสมอ่ะเป็นไงอันเก่าเราอะเหม็นไหม
อืม อร่อยป้าอร่อยอร่อย
ที่ไม่ค่อยกินเพราะว่า มันเป็นฟองมันเปรี้ยวมันฟู
อืม
มัน ถ้าถ้าถ้าอืม
เขาใส่สาร หมัก
บางยี่ห้อไม่โอเค
อืม
อืม
สดชื่นอ่ะ
ปลาแห้งห้องกับกรอบพี่น้องอืมอืมแซ่บหลายหอมกินกับตำบักหุ่งแซ่บเพื่อนพี่น้องเอ้ย
วันนี้หิวมาก
เนาะ
ตอนตอนตอนเย็นไม่กินอะไรเลย
กิน กินเยอะ
ทำไมไม่กินอ่ะอืม
ไม่มีอะไรกิน
อืม
ๆเจ๊เพนไปควาน
อืม
ไปไหนมาไหนได้ตั้งไกล
อืม
ไปควานหาไข่พะโล้กินในตู้เย็นที่เที่ยวไปตั้งแต่วันนั้น
เหรอ
แกก็พับแช่ของแกไปเองหุงข้าวเอง
เหรอ
อืม
เงียบๆนี่อยากได้กับข้าวด้วย
ถ้ารอก็ยังนานอะ
อืมต้มยำก็แซ่บเลยพี่น้องอืม
อร่อยไหม
อืมอืมตำด้วยข้าวอืมปลาแห้งเขากินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเลยพี่น้อง
ต้องทำอย่างนี้
อืม
เออ
อร่อย อืมอืมกรุบกรุบ
ใช่ปลาคุยนะ
อืม
อืมมันคุยหน่อยเลย
อืม
มันคุยมาก
อร่อยป่ะอืมฮะตอนหมูเด้งแซ่บๆอืม
อืมโอ้ยอีสานแท้ๆเลยคุยคุยคุยเป็นด้วยเห็นปะ
อืม อืม
แง่
อีสานแต๊ะๆเลยอืม
ไม่เก็บแบบนี้เก็บได้นานมาก
อืม
มะนาว เป็นเดือนละ
อ่ะ
มะนาวเก็บได้นาน พ่อถามว่าเอาอีกไหมจะส่งมาให้อีก
พักก่อนพ่อ
อืมน้ำของคุณป่ะ
อืมกินแต่น้ำ
อืมรสชาติ
ตอนตอนนะตักมาไว้ประดับเฉยๆ
ไม่เป็นไรป้าซดน้ำก็ได้
น้ำนี่จะทิ้งนะเก็บไว้เช้าสุดนะเดี๋ยวเอาหมูสามชั้นใส่เอ้ยมีเนื้อไก่ใช่ปะ
อืม
มีแค่นี้เหรอ หมูเด้งอ่ะ
เออหมูเด้งมีแค่นี้ผงเดียว
ผงยังมันเยอะๆใช่
อืมเนี่ยเยอะมันอยู่นอนก้นอ่ะ มันแฟบนะพอมันพองแล้วมันก็แฟบ
เนาะ
อืมจับจ้ะอืม
ต้องบีบมะนาวไปหน่อยอัน
คุยกินกับ
อันในหม้อมันไม่เปรี้ยว
แซ่บตำหุ่ง
เหนื่อยแล้ว
พี่น้องแซ่บอยู่อืมกรอบหอม หอมนี่ เคยกินไอ้ตำใส่บักหุ่งเนาะแต่ก่อนก็แซ่บคือกันเด้หอมนี่มันก็มีรสชาติของมันเปลี่ยนไปเป็นแซ่บแบบจั่งแซ่บกลมกล่อมหอม
เดี๋ยวคิดตังค์นะ
หึ
กับเมื่อวานด้วย
ซื้อของเมื่อกี้หกสิบห้าบาทนะแล้วก็เมื่อวานห้าสิบ
อืม
หรือจะเอาแบงค์ห้าร้อยคิด
ร้อยสิบห้าบาทฮะหรือจะเอาอันนั้น
ไม่หรอก ไม่ดีกว่า
เอ้ยอันนั้นไว้ซื้อของพรุ่งนี้ทำอันนี้
อืม
อืม
เหลือยังไงก็ค่อยว่ากัน
อืม
โอ้พี่น้อง คุณป้าเพิ่นบ่มักหมูเด้งเพิ่นมักน้ำอืมอืม
หมันใจมากๆ จับยกนะหม้อเอ้ยยกถ้วยสาด
อืม อือฮึ
เริ่มลามปามเริ่มละ